ทักทายสบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดียามค่ำคืนเนาะ กับบรรยากาศเย็นๆ พี่น้อง นอนอยู่หน้าบ้าน บ่าวคำออกมานอนรับลมอยู่หน้าบ้าน อากาศเย็น นอนสบาย อากาศปลอดโปร่งเนาะ นั่งรอท่าแม่บ้านพี่น้อง ทักทายสบายดี ฮัลโหล สบายดีพี่น้องทางต่างประเทศเนาะ ทางมาเล ฟิลิปปินส์ ทักทายสบายดี ฮัลโหล พี่น้อง No speak English เด้อพี่น้องเด้อ อ่านภาษาบ่ได้เนาะ Welcome to Lao เด้อ บรรยากาศยามค่ำคืนพี่น้องเอ้ย นั่งรอท่าแม่บ้าน แม่บ้านไปขายของ ฮัลโหล ฮัลโหล แม่บ้านไปขายของยังบ่มา ขายเครื่องขายของเนาะ ยามค่ำคืน กินกาแฟอีกแก้วหนึ่ง แก้เมื่อย ฮัลโหล สบายดี Welcome Welcome <coughs> ทักทายสบายดีอย่างเป็นทางการพี่น้องเอ้ย ว่าสิเป็นพี่น้องทางต่างประเทศเนาะ ว่าเป็นประเทศไทย ฟิลิปปินส์ มาเล พี่น้องทางสหรัฐ แล้วก็ทางฝรั่งเศสเนาะ แล้วก็พี่ๆ น้องๆ ทางประเทศเวียดนามเนาะ อากาศเย็นพี่น้อง ออกมานอนหน้าบ้าน เพราะมันอากาศปลอดโปร่งเนาะ กลางเว็นก็ฝนตก เว็นนี่ฝนตกอีก ฝนฟ้าอากาศนี่บ่ได้ จับจุดบ่ได้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นฤดูฝนมันก็ตกฝน ทักทายสบายดีเนาะ 16 คนที่เข้ามารับชมไลฟ์สดเนาะ Thank you หลายๆ เด้อ Thank you, thank you. ช่วงนี้ก็บ่มีคลิปลงพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปทางใด อยู่แต่บ้านแต่เฮือน บ่ได้ออกป่าออกดงเนาะ บ่มีคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน อยู่แต่เฮือน Thank you, thank you. Thank you very much เนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ภาพทักทาย ทักทายยามเมื่อคืนพี่น้อง ทักทายก่อนนอนเนาะ สบายดีหมดทุกผู้ทุกคนเนาะ ทักทายยามเมื่อคืน นั่งรอท่าแม่บ้านพี่น้อง แม่บ้านไปขายเครื่อง งานตลาด เขาจัดงานหารายได้เนาะ อยู่ในทางตัวเมือง งานก็สิจัดประมาณ 4-5 วันพี่น้อง เป็นงานบูธขายของขายอาหาร เป็นบูธขายสินค้าเนาะ บูธขายสินค้า บรรยากาศยามค่ำคืน คิดฮอด คิดฮอดตอนไปตั้งแคมป์พี่น้องเอ้ย ไปตั้งแคมป์หาอยู่หากินอยู่ป่า ม่วน ตั้งแคมป์หาปลา แคมปิ้งเนาะ แต่ว่าช่วงนี้บ่ค่อยได้ไปนะ เนื่องจากว่าบ่มีเวลาพี่น้องเอ้ย บ่มีเวลาสิไป โอ้ย อากาศเย็น อากาศเย็น บรรยากาศเย็นแล้วพี่น้องทางประเทศลาว อากาศหนาวแล้ว อากาศหนาวแล้ว นะ ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ขออนุญาตจบไลฟ์สดเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามไลฟ์สด ไลฟ์อันสดจนจบเนาะ Thank you very good เนาะ Thank you very much เนาะ ขอบคุณหลายๆ บ๊ายบาย